สวัสดีครับผม ตอนนี้ผมอยู่ที่ The Paseo Town รามคำแหงนะครับเนี่ยป้ายใหญ่ๆเนี่ยนะครับเขียวๆอย่างเงี้ย นะฮะวันนี้ท้องฟ้าโอ้โห มืดมัวหมองหม่นเหลือเกินนะฮะเย็นแล้วนะฮะ นี่นะครับ Paseo Town รามคำแหงนะฮะก็มีแมคโดนัลล์ด้วยเนาะตรงนู้น นะฮะ โอ้โหเนี่ยมีไดอินด้วยนะฮะไดทูแมคโดนัลล์ KFC ก็มีนะฮะ เดี๋ยววันนี้ผมจะ พามาเยี่ยมร้านใหม่นะฮะร้านขายจักรยานนะฮะร้านใหม่ของพี่อาทินะฮะ เห็นแกบอกว่าแกย้ายเข้าไปอยู่ข้างในยังไม่เคยมาเยี่ยมเลยนะฮะวันนี้ จะมาขอเยี่ยมชมซะหน่อยนะฮะแต่ก่อนแกอยู่ตรงนี้นะฮะตั้งอยู่ข้างหน้าตรงนี้เลย ตรงนี้นะฮะ นี่นะฮะโอ้โหรอเด็กไทยผมเกรียนนะฮะ ไปเรียนก็เกาะรถเมล์วันนี้มารถเก๋งเลยนะฮะ นี่นะฮะ แต่ก่อนตรงนี้นะฮะแกย้ายเข้าไปข้างในแล้วนะฮะแต่ก่อนอยู่ตรงนี้ อยู่ตรงข้างหน้านี้เลยนะฮะตรงสตาร์บัคตรงนี้นะฮะ เดี๋ยวไปดูร้านใหม่นะฮะว่า จะสดสวยขนาดไหนนะฮะ เห็นแล้วนะฮะอยู่ข้างในเห็นแกบอกว่าแต่ก่อนแกตั้งอยู่ตรงนี้นะฮะ แต่ตรงนี้ฝนสาดหน่อยนะฮะเนี่ยฝนสาดฝนตกมาก็สาด นะครับ ก็เลยได้เลื่อนชั้นไปนั่งข้างในนะฮะ แต่ว่าเพลงดังเหลือเกินนะฮะ เพลงดังมากนะครับผมอาจจะใช้เพลงนะฮะ อาจจะเปิดเพลงเข้ามา ช่วย ให้มันมั่วหน่อยนะ <laughs> เพราะว่าเพลงนะฮะมีลิขสิทธิ์นะครับ เพลงดังพอสมควรเลยนะฮะ มาแล้วนะฮะ นี่นะครับ เป็นรถพับนะฮะ นี่นะครับ อ๋อมีเด็กมาดูรถด้วยนะครับ วันนี้ก็พามาชมร้านใหม่นะฮะตรงนี้นะฮะ นี่นะฮะ ก็ยังมีอยู่หลายคันเลยนะฮะ สวัสดีครับผม สวัสดีครับวันนี้พาเพื่อนๆมาเยี่ยมร้านใหม่นะฮะ จากที่เคยอยู่ตรงนู้นนะฮะ ย้ายเข้ามาข้างในแล้วนะครับ มาอยู่ตรงนี้แล้ว วันนี้แต่งตัวเท่จังอันนี้มีขนมมาฝากด้วยครับมีขนมมาฝากอ่ะ
โอ้ยตายแล้วขอบคุณครับขอบคุณ
วันนี้ขนมฝากนะครับจะเอามาแลกกับล้อ นะครับ
ไม่ได้อันนี้อาจจะได้ประมาณครึ่งล้อฮะ
มีขนมมาฝาก ฮะโอ้โหนี่
โอ้โหมาวันนี้ดีมากตัวนี้เพิ่งเปิดตัว
ทำไมลดลงเยอะเลยอ่ะ
จริงๆซ่อนอยู่ข้างในครับ
อ๋อโอ้โห
อยู่ข้างนอกไม่ได้เดี๋ยวเก็บค่าโดนเก็บค่าล็อกเพิ่มเลย
มีสุดยอด นี่นะครับ
เปิดตัวรุ่นใหม่เลยครับ
ไหนครับ
ผมไม่กล้าจับนานเพราะเดี๋ยวลวกมือมันอุ่นๆอยู่เลยครับ
โอ้รุ่นใหม่เป็น 16 นิ้วไฟฟ้า
เป็นล้อ16 นิ้วครับ ใช่เพราะตอบโจทย์ใช่นะครับผมไปที่ร้าน
ตอบโจทย์อะไรฮะคณิตศาสตร์
ตอบโจทย์หลายๆคนมา หลายๆคนต้องการล้อใหญ่ขึ้นครับนี่ตัวนี้จะสังเกตที่ล้อหน้านะครับ
อ๋อเหรอมีคนเขาบอกเลยครับว่าอยากได้ล้อใหญ่ขึ้น
ใช่เพราะเขาบอกว่ารู้สึกว่าล้อ12มันเล็กเกินไป
มันไม่แรง
จริงๆมันแรงแต่บางคนเขา
อยากได้แรงกว่านี้
แรงเขายังไม่ถึง ใช่
โอ้โหนี่ขนาดยังไม่แรงก็ล้อเฮี้ยนไปแล้วเนี่ย อ๋ออันนี้เป็นตัวรอง
อันนี้เขาเรียกร่องรอยประสบการณ์
ไหนครับลองเป็นยังไงครับ
นี่อันนี้จะเป็นตัวมอเตอร์หน้าเหมือนเดิม
บิด เป็นเราบิดเหมือนเดิม ไม่ใช่ไฮบริด
ระบบนี้อย่าไปบอกใครนะผมอายเขา
อ่ะ เป็นเปลี่ยนใหม่ดีกว่าไอ้คันนู้นเป็นเราบิด อะไรนะไฮบริดอันนี้เราบิดอันนี้เป็น
คือเดี๋ยวขอ
กูบิด
ดูไม่ค่อย
ฮะ ดีไหมเป็นธรรมชาติดีเป็นไทยๆดีรุ่นกูบิด
ขอเวลาผม ขอ ผม ค่าบิดดีกว่า
16นิ้ว ค่าบิดไหน
ดูเป็นไทยหน่อย
16 นิ้วโอ้โหเป็นล้อแม็กด้วย
นี่ครับ นี่ครับแม็ก นี่ครับแล้วตัวนี้
เห็นราคาแล้วหนาวเลยเนี่ย
คืออย่าง ฝนตกวันนี้อากาศไม่ค่อยดีอากาศมันเย็น
ฮะ
ไอตัวนี้มันจะได้เพิ่มเติมมันคือเรื่องขนาดล้อที่ใหญ่แล้วสองคือมีเกียร์เข้ามาด้วย
โอ้ยมีเกียร์ด้วย
ใช่ครับ
มันจะช่วยอะไรฮะมีเกียร์
อันนี้จะช่วยเวลาเราปั่นนะครับปั่นก็คือมันสามารถทดแรงเวลาเราขึ้นดอยหรือขึ้นทางชันหรือสำหรับคนที่แบบแรงยังไม่ถึงเนี่ยครับนี่มีไฟหน้าด้วย
เหรอ นี่เพิ่งมาเลยใช่ไหมเนี่ยเฮ้ยมี
นี่
เมื่อกี้อะไรนะมีแต่ด้วย
เปล่าเขาเรียก electric horn ครับ
อ๋อไหนลองให้ลองเลย อ๋อ
แล้วก็มีไฟหน้าครับไฟหน้า LED
นี่นะฮะ ความเร็วสูงสุดเท่าไหร่ฮะเนี่ย
ตัวนี้ยังไม่ได้วัดเลยเพราะมันยังใหม่อยู่ครับ
เหรอยังไม่ได้ลองเลยแข็งแรงทนทานแน่นอน
ยังไม่ได้ทำเลยครับ ใช่แล้วตัวนี้สิ่งที่มันเพิ่มเติมเข้ามาก็คือขนาดล้อที่ใหญ่สองก็คือเรื่องของตัวเกียร์แล้วสามคืออะไร
ฮะ
สำหรับคนที่ชอบความแรง
เกียร์เนี่ยถ้าเกิดเราใช้บิดเกียร์ไม่มีผลแล้ว
จริงๆมันจะมีผลตอนที่เราปั่นแค่นั้น
ตอนที่เราปั่นถูกไหมแต่ถ้าบิดไม่มีผลแล้ว
นะ ถ้าบิดมันจะมีผลคือถ้าเราเปลี่ยนนะครับ
อ่ะนี่ร้านคุณเปิดเพลงมาเนี่ย
ใช่ครับ
ฮะ
เดี๋ยวเปิดให้เบาหน่อยก็ได้นะครับแต่เพลงมันคลาสสิกนะครับ
ใช่ไหมเปิดให้เบาหน่อยดีไหม ใช่เพราะฟังกันไม่รู้เรื่องไง
อ๋อไม่แต่เพลงมันจะอ๋อ
ผม กลัวติดลิขสิทธิ์ด้วยไม่ใช่เลย
อันไม่น่านะเพราะพวกนี้มันเป็น cover
โอเคมาต่อเมื่อกี้ผมล้อเล่น
อ๋อ
สนนราคาอยู่ที่
เดี๋ยวก่อนนะครับสเปคยังไม่หมดนะเพราะเรายัดทุกอย่างมาหมด
เอาสเปค ให้หมดเอาสเปคให้หมด
มอเตอร์ 48 โวลต์สำหรับคนที่ชอบความแรงนะครับคือถ้าเทียบกับรถยนต์ก็เหมือนกับเครื่อง1,800
อ่าฮะ
2,000ตัวนี้จะได้แรงบิดที่ดีขึ้นแต่ไม่ได้หมายถึงว่ามันจะเร็วขึ้นกว่าเดิมเยอะนะครับ
อ่าฮะ ฮะ
คือมันเร็วอาจจะเร็วกว่าเดิมนิดหน่อยเพราะอันนี้คือเรื่องของแรงบิดแรงเรื่องรอบมันจะทำได้ดีขึ้นแล้วก็เวลาเราขึ้นสะพานหรือขึ้นทางชันบิดปุ๊บมันจะขึ้นกำลังมันจะส่งทำให้ขึ้นได้ดีกว่า
ฮะ อ๋อ เหรอโอ้โห
ทดลองดูดิครับมันเป็นตัวแรกที่ผมปั่นจักรยานไฟฟ้าคือผมว่าเป็นคนรักความเร็วนะแต่
คือปั่นเองก็ได้มีเกียร์ด้วยว่างั้นเถอะ
ปั่นเองก็ได้เพราะมันปั่นล้อหลังเหมือนเดิมครับ
มีเกียร์ชิมาโน่ด้วย
อันนี้อย่าไปบอกใครนะฮะ
นี่นะฮะ อย่าไปบอกใครนะฮะ
คือ
105
เรายัดแต่ของดีๆเข้ามาในนี้ครับ
โอ้ไม่ใช่ <laughs> นึกว่า105
อ๋อขนาดนั้นคือรู้สึกราคามันจะแพงกว่ารถผมมั้ง
นะโอเค
ฮะตัวนี้ราคาจะอยู่ที่ 16,900 ครับ
16,000เฮ้ยไม่แพงนะ
16,900 ครับ
16,900 พับโชว์หน่อยได้ไหมฮะ
ไม่แพง โอ้โหคือ
16,900เนี่ยพับเหลือแค่เนี่ยรถไฟฟ้าเนี่ยปกติจะคันใหญ่นะ
นั่นนะ ใช่ครับ
รถไฟฟ้าที่ผมไปดูมา 16,000เนี่ยคันใหญ่นะพับไม่ได้
ใช่ใช่เป็นทรงแม่บ้านด้วยส่วนใหญ่
วิ่ง แต่นี้ใช่ทรงไม่ได้อันนี้พับได้ด้วย
พับได้ด้วยแล้วพับได้เร็วด้วยนะครับ
เอาให้เล็กที่สุดได้แค่ไหนฮะ
เล็กเล็กที่สุดแล้วครับ
ลองดูว่าจะใส่รถได้แค่ไหนอ๋อไม่ต้องเอาน็อตครับไม่ต้องเอาประแจมาถอด
คือผมกลัวว่าเดี๋ยว จะใช้เวลาเยอะครับ
อ๋อ
อันนี้ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งครับ
ผมนึกว่าจะไปเอาประแจมาถอดอ่ะ
แบบประแจเลยนะครับ
อ๋อ
เวลาพับจะง่ายมากเพราะมันมีแค่นี้ครับ
โอ้แค่นี้โอเคเลยนะ
แต่ตัวนี้กับตัวนี้ไม่เหมือนกันตรงไหนสังเกตดูครับ
ตรงแม็ก
ใช่เหรอครับ
ไม่เหมือนกันตรงไหนตรงล้อแม็ก หนึ่งแหละไม่เหมือนแน่นอนลายแม็กแล้วตรงไหนฮะ
มอเตอร์หลังครับตัวนี้นี
มอเตอร์หลัง่
อันนี้เป็นแม็กทรงใบพัดนะครับ
อ๋อ ใช้มอเตอร์หลัง
ใช้เป็นมอเตอร์หลังสำหรับคนที่อยากได้อารมณ์แบบ
โอเคเลยอันนี้ล้อหน้า
อันนั้นใช่ครับเป็นขับหน้าขับหลังใช่ครับ
อันนี้ขับหน้าอันนี้ขับหลัง อู้ขับหลังนี่ต้องรถกระบะนะ บรรทุกเลยเนี่ย
คือ
รถบรรทุก
แหม
อันนี้ขับหน้ารถเก๋ง
ทำอะไรปรึกษากันก่อนได้ไหม
<laughs> นะ
ชอบหาผม
ฮะ แต่ทำไมแม็กหน้าแม็กหลังไม่เหมือนกันฮะ
ตัวนั้นกับตัวนี้จะเหมือนกันครับ
อ๋อใช่มันสลับกัน
มันจะได้เชื่อมโยงว่าเป็นรุ่นเดียวกันฮะ
อ๋อ
จริงๆไม่หรอกผม
โอเคแต่ว่าล้อหลังนี่ล้อหลัง16เหมือนกันแต่ดูมันเล็กกว่าเนาะตอนใส่แม็กนี้มันดูเล็กกว่า
ก็กระล่อนเหมือนกัน 16 เหมือนกันครับ จริงๆลายแม็กแค่นั้นเองครับลายแม็กที่หลอกตาเพราะว่าตัวนี้มันให้ความเร็ว
ฮะ แต่ โอ้แต่ร้านใหม่สวยนะฮะเนี่ยผมเข้ามาเนี่ยเดินเข้ามาตอนนี้ฝนไม่สาดแล้ว อยู่ในหลังคาแบบเต็มๆอย่างนี้นะฮะ
คือถ้าตกแรงๆก็ฝาก
ถ้าจะสาดก็คงรูนู้นอ่ะ
มาฮะมาจนทั้งนี้กับทางนี้ครับ
ใช่ไหมฮะโอ้นี่ยังมีจักรยานอีกเยอะนะผมนึกว่านักขายไปหมดแล้ว
อย่างที่เรียนโดนเก็บค่าล็อกเยอะผมก็เลยไม่ได้ต้องซ่อนเอาไว้
นะฮะ อ๋ออันนี้เป็นรถไฟฟ้า
เป็นไฟฟ้าท่านสังเกตที่ท่านแบบวางแบตเตอรี่ครับ
อ๋อแต่สีไม่เป็นไฟฟ้าก็มี
ใช่ครับแล้วตัวนี้มีพิเศษขึ้นมาด้วยนะครับตัวนี้ครับ
ใช่ไหมฮะ ถ้าไม่ใช่ไฟฟ้าเนี่ย 5,900 ใช่ไหม
ใช่ครับ
ไฟฟ้ารุ่น12 นิ้วนี้เท่าไหร่ฮะ
13,900ครับ
อ๋อหมื่น
อันนี้จะเป็นเหมือนกับตัวล้อ16เลยนะครับ
อันนี้ขับหลังด้วย
อ้าวอุตส่าห์ซ่อนเอาไว้กลัวคนมาเห็น
โอ้เห็นก็รู้แล้วไหนขับหลังด้วย แต่ก่อนเนี่ยมีรุ่นเดียวคือขับหน้าอย่างเดียวก็คือเหมือนรุ่นสีแดงนี้
ใช่ครับ ใช่ครับ เราไม่ได้แค่ขับหลังอย่างเดียวนะครับมีรุ่นที่เป็นตัวขับหน้ามอเตอร์48
ฮะ
โวลต์ด้วยครับสำหรับล้อ12
มีขับบนไหมฮะ
ไอ้รถมันมี2ล้อ ขับบนนี่ไม่ไงครับ
ใช่ไหมเดี๋ยวนะขับหน้าขับหลังราคาเท่ากันเลย
ใช่ครับ
มีไฟอะไรให้ครบเลย
มีให้ครบครับ
ใช่ไหมฮะ ขับหลังมันดีตรงไหน เอาจริงๆ
จริงๆแล้วส่วนตัวเราคือมันแล้วแต่คนชอบนะครับ
ขึ้นเขา
ถ้าขึ้นเขานี่ส่วนตัวแล้วผมว่าขับหน้ามันจะ work กว่าดูที่มัน
คือเป็นรถเก๋งเนี่ยนะรถเก๋งมันแยกออกเลยส่วนใหญ่รถกระบะขับหลังรถบรรทุกเพราะว่ามันต้องการบรรทุกและต้องการแรงที่เยอะแล้วก็การวิ่งแต่ว่ามันอืดพูดง่ายๆคือขับหลังเนี่ยมันจะอืดตอนออกตัวจะสู้รถเก๋งไม่ได้แต่ตีนปลายนี้ขึ้นเขาอะไรสบาย
ครับ ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับแต่มันจะต่างกันตรงที่ของผมเนี่ยมันไม่ใช่จักรยานแบบขับหน้าหรือขับหลังนะครับแต่
ว่างั้น แต่อันนี้ ฮะ
ถ้าเป็นมอเตอร์หน้าเนี่ยผมจะเรียกว่า two wheel drive คือขับสองล้อ
อ่า
เพราะเราสามารถปั่นช่วยได้
ใช่
แต่ถ้าเป็นขับหลังนี่ก็เหมือนกับรถทั่วๆไปแหละครับทีนี้ก็คือมันก็ดันจากข้างหลังเดียว
ขับหลัง ปั่นได้ไหม
ปั่นช่วยไม่ได้ครับ
ปั่นช่วยไม่ได้
เพราะว่ามันคือล้อเดียวกับล้อมอเตอร์
แล้วถ้าเกิดเราไม่ใช้ไฟฟ้าเราปั่นได้ไหม
ได้ครับ
ได้
ก็ฟรีเนี่ยครับถ้าไม่ใช่ไฟฟ้าก็ปั่นฟรีเหมือนเดิมครับ
ก็ปั่นปกติใช่ไหมฮะอ๋อแล้วหนักไหม
ไม่หนักครับ
ไม่หนัก
ไม่หนักครับ
หนึ่
ใช่ครับ
13,900 มีส่วนลดพิเศษสำหรับสมาชิกโดยเฉพาะ
ใช่ตอนนี้พิเศษนะ
ต้องซื้อขนมปังมาฝาก
อ๋อมาแหมไม่มีผลเท่าไหร่นะ
อย่างนั้นป่ะ
ตอนนี้ถ้ารุ่นนี้ลดพิเศษสุดๆเหลือ
<laughs> อ๋อเหรอ
14,500 ซึ่งผมเข้าใจว่าหลายๆคนคงไม่อยากให้ผมลดนะฮะ
อ่ะ ครับ
อยากซื้อราคาปกติ
ขอบคุณมากครับซื้อราคาปกติดีกว่านะ
ดีกว่า
โอ้ราคาปกติ 13,000 ขอชัดๆหน่อยราคาปกติเท่าไหร่ครับ
เรา 13,900ครับ
ถ้าลดราคาลดพิเศษ
เหลือ 14,500 เท่านั้นครับอย่าลด
ขอบคุณมากครับ <laughs> มีระบบขับเคลื่อน2ล้อไหมฮะ
โลกกับขึ้น
แบบว่าเผื่อล้อหลังติดลมเอาล้อหน้าไอ้นี้
อันนั้นคือจริงๆก็คือตัวขับหน้าแล้วก็คือมันปั่นช่วยเอาเป็นสองล้อ
ไม่ ถ้าขับหน้าเกิดล้อหน้าติดลม เอาไงฮะไม่มีนะทูวิน
คือนี่เรากำลัง จะหาทางออก
ได้ถ้าเกิดขับไปล้อหลังติดลมขับล้อหน้าได้เลยไม่ต้องเอาขาลงเท้าไม่แตะพื้น
อันนี้มันเป็นโครงการในอนาคตครับ
เหรอฮะ
พี่สวัสดีครับ
นะฮะ นี่นะฮะ
ที่ว่าจะมาเปลี่ยนไอตัว
ไม่ใช่ที่เขามาซ่อมแล้วมาขายตอนนู้นอ่ะ
อ๋อนี่ครับยังอยู่นี่เลยครับ
เราไม่ได้ซ่อมเหรอได้ป่ะ
จริงๆมันต้องเปลี่ยนแบตก่อนนะครับแต่พอดีผมยังไม่ได้เปลี่ยนนะครับ
ไม่เปลี่ยนใช่ป่ะ
พี่อยากลองไหมล่ะครับ
ซ่อมมั้งเหรอ
เปล่าพี่ใช้ไถไปก่อน
อยากตัวนั้นเปล่า
อารมณ์ดีนะครับ นี่นะครับ ก็ มีรุ่นใหม่นะฮะเป็นขับหลังมานะฮะขับหลังขับหน้าแล้วก็16นิ้วนะฮะ มีการเอาสกูตเตอร์มาซ่อมด้วยนะครับ นี่นะร้านนี้จะมีอะไหล่อุปกรณ์ขายเยอะเลยนะครับก็คือเป็นอะไหล่จักรยานนะฮะแล้วก็อะไหล่ประจำบ้านนะฮะเยอะเลยนะฮะรูปโลกมันขายอะไรเยอะแยะนะฮะขายเยอะไปหมดเลยนะครับตุ๊กตาข้างในนะฮะ ดูนะฮะของตกแต่งบ้านมีครบเลยนะฮะ เรียกได้ว่าแกจะขายอะไรมากมายนะฮะ ขายของชำ <laughs> เหลือแต่ของสดอย่างเดียวนะฮะไม่มี พวกหมูผักอะไร นะฮะ แต่รูปโลกสวยมากนะฮะรูปโลกเนี่ยหมุนได้เองมันหมุนได้เองเหรอนะ หมุนได้ไงอ๋อมันเป็นฐานนะฮะมีฐานหมุนได้เองนะมีฐานนิดนึงนะฮะตรงนี้แล้วก็ฐานมันจะหมุนหน่อยนึงเขาท่านะหมุนได้เองนะครับ นี่นะฮะ ใครอยากเรียนภูมิศาสตร์นะฮะของเด็กๆนะครับ บ้านผมก็มีฮะรูปโลกมีหลายลูกมีหลายระดับเลยนะฮะ ยังไม่มีแต่ระบบสุริยะจักรวาลเท่านั้น ว่าจะสะสมอยู่นะฮะเป็นระบบสุริยะจักรวาลนะครับ โอ้เครื่องเล่นนี่นะฮะเครื่องเล่นแบบโบราณก็มีนะครับ โทรโข่งนะฮะสวยเชียวแผ่นเสียงนะฮะ เล่นได้หรือเปล่าไม่รู้เนี่ย เครื่องเล่นแผ่นเสียงเล่นได้ไหมฮะเนี่ย
เล่นได้ครับ
เล่นได้จริงๆไหม
เล่นได้จริงครับตัวนี้จะเป็นไขลานครับไขลานแล้วก็
หมุนไขลาน แล้วก็เอาแผ่นเสียงวาง
ใช่แต่
ดังเลย
ข้อจำกัดมันคือว่าตัวแผ่นนี้จะต้องเป็นแผ่นที่ทำจากคลั่งนะฮะ
ฮะ
คลั่งเด็กสมัยนี้อาจจะไม่รู้จักครับคลั่งมันคือวัสดุที่เมื่อก่อนเขาใช้ทำก่อนที่จะมีโลกเราจะมีพลาสติกครับ
ไม่รู้จัก เป็นแผ่นเสียง
เป็นแผ่นเสียงที่ทำจากคลั่ง
ต้องเป็นแผ่นเสียงรุ่นคลั่งด้วย
ที่ทำจากคลั่ง
โอ้โหเดี๋ยวอันนี้ตัวเท่าไหร่ฮะ
ตัวนี้อยู่ที่ 6,500 ครับ
6,500อุ้ยนี่ สายเครื่องเสียงชอบเลยเนี่ยโบราณวินเทจ
ไม่อาจจะไม่ชอบเท่าไหร่ครับ
ทำไมฮะ
แต่ถ้าสายสะสมนี่ไม่แน่ครับเพราะว่าถ้าสายเครื่องเสียงสิ่งที่เขาต้องการคือเขาต้องการเสียงดีๆ
อันนี้เล่นจริงไหม
เล่นจริงครับ
ออก
ฮะไม่ได้อัดเทปไว้ข้างในหรอกเดี๋ยวลองให้ดูครับ
ใช่ไหมไม่ใช่แล้วก็เป็นเครื่องเสียงข้างเป็นต้องเป็นแผ่นข้างด้วย
เพราะว่าตัวนี้มันใช้เป็นเข็มไอ้
มีให้ลองไหมฮะ
เนี่ยครับเดี๋ยวลองตัวนี้ได้เลย
หมายถึงแผ่นข้างนะ คุณมีแผ่นข้างให้ลองนะฮะ เฮ้ย ต้องไขลานไหม
อันนี้ผมไขไว้แล้ว
เหรอเมื่อกี้คุณเอามือหมุนนี่
ก็ช่วงจังหวะสตาร์ทครับช่วยมันหน่อยนึง
ฮะ เนี่ย เสียงเพลงมันกวน
ได้งั้นเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ
เดี๋ยวต้องลดเสียงเพลงหน่อยเฮ้ย
พอดีไม่รู้ว่าอยากจะฟังนี่นะ
เอาจริงๆฮะ ใช่ของจริงเลยของจริงเลยนะฮะ นี่นะฮะเป็นร้านขายทุกอย่างนะฮะที่ขวางหน้า ก็ขายจะขายทุกอย่างเลยนะฮะที่ขวางหน้ายกเว้นของสด <laughs> ถ้ามีผักมีหมูอีกหน่อยนี่ใช่เลย
อยู่หลังร้านครับพอดียังไม่ได้เวลา
อ๋ออยู่หลังร้าน นะ นี่อยากมีเครื่องเสียงมาขายมั้งไหม
คิดว่า
จะได้ให้แฟนๆเข้ามาซื้อ
โอ้โหเดี๋ยวเพิ่ง
<laughs>
ดูจากที่อื่นเขาขายก็โอเคอยู่แล้วครับ
ดู นี่ดีกว่า ดูเครื่องเล่นโทรโข่งเครื่องเล่นแผ่นเสียงเนาะ
ใช่ครับ
เดี๋ยวขอดูแผ่นเสียงก่อนได้ไหมฮะ เป็นคลั่งยังไง
ไอ้ตัวเนี้ยมันจะไม่ได้ใช้ไฟฟ้าอะไรเลยนะครับแล้วก็ใช้เป็นหัวเข็มแล้วก็เล่นกับไอ้ตัวแผ่นนี้เป็นข้าง
ฮะ อันนี้คือแผ่นเสียงจริงๆเลยนะ
ใช่ครับ
แผ่นไม่ใช่พลาสติก
มันจะต่างจากไม่ใช่ครับเป็นคลั่งคือถ้าหลุดจากตรงนี้ตอนนี้ก็คือมันจะเป็นไวนิลมันไม่ใช่พลาสติกมันเป็นไวนิล
อันนี้ไวนิลใช้ไม่ได้
ว่าใช้ไม่ได้เพราะว่าไอ้ตัวไวนิลมันต้องใช้เป็นหัวอ่านแม่เหล็กอะครับหัวอ่านไฟฟ้า
มันไม่อ่านหัวอ่าน อันนี้จริงๆแล้วเนี่ย
มันเป็นแค่ร่องเสียงคือถ้ากล้องจุลทรรศน์ขยายดูจะเห็นมันเป็นร่องๆแล้วก็ใช้เข็มเนี่ยครับลูดไปกับไอ้ตัวนี้แล้วเป็นเสียงเมื่อกี้ที่ได้ยินนะ
โอ้โห
อันนั้นคือเสียงออกมาจากตรงนี้คือดิบๆเลย
แล้วมันเป็นเพลงอะไรเนี่ย
โอ้โหคือถ้าอยากรู้
แบบพี่แจ้มีไหม
ไม่มี คือจริงๆมีแต่มันแพงมากแล้วผมซื้อไม่ไหวเพราะแผ่นถ้าเป็นเพลงไทย
<laughs> เหรอ แต่ถ้าเกิดคนมีแผ่นอยู่แล้วเนี่ย
เล่นได้เลยครับ
เล่นได้เลย
ต้องเป็นคลั่งนะ
คลั่งอันนี้เขาเรียกคลั่ง
แผ่นคลั่งคือเมื่อก่อนจำได้ไหมสมัยเมื่อก่อน
เดี๋ยวผมก็จำที หล่นแล้วแตกไหม
ถ้าหล่นแล้วแตกครับมันเหมือนกับเคยจำได้เมื่อก่อนที่ส่งโทรเลขอะครับ
โคลัมเบียโอ้โหนี่
ส่งโทรเลขแล้วเวลาไอ้นั่นไอ้
อย่างนี้ไมเคิลแจ็คสันมีไหมฮะ
ไม่น่าจะยังน่าจะมีแต่ต้องหา
ต้องเป็นบิทเทิล
แพงนะตัวแผ่นหนึ่งตก
บีจี
1,400 กว่าบาท
แผ่นหนึ่ง
ที่ผมไปดูที่เขาขายอยู่นะ1,400 กว่าบาท
ที่นู่นที่ไหนนะ
วังบุรพา
วังบุรพาใช่แล้วก็แถวฟอร์จูน
แล้วก็จะมีแถว ฟอร์จูนนี้ยังไม่เคยไปเดินเลยครับ
น่าจะมี ไหนลองเสียงได้ไหมฮะผมจะลองดูนะ คุณลองไขลานได้ไหมหรือว่ายังไง
อ๋ออันนี้มันผมไขไปแล้วแต่ถ้าจะให้ไขก็ได้เนี่ยเรื่องแค่นี้
อ๋อไขแล้วก็
แล้วเสร็จแล้วก็ปลดล็อกใช่ครับแล้วก็ปรับ
ปลดล็อกมันหมุนเอง
speed ได้ด้วย อันนี้มันลานอาจจะหมดแล้ว จริงๆพักครั้งหนึ่งมันจะได้ประมาณ3 นาทีครับ
เราลองไขไว้ก่อนใช่คุณก็คุณลองบ่อย